รถโตโยต้า FORTUNER ที่ฝาประตูท้ายบานที่ห้านะครับผมหรือเรียกว่าฝาหลังไฟฟ้านะครับซึ่งบางท่านเปิดไม่ได้นะครับแล้วก็เปิดไม่สนิทนะครับผมหรือว่าเปิดไม่สุดนะครับเรามีวิธีแก้ไขเบื้องต้นดังนี้นะครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมวันนี้พวกเราโตโยต้าชัวร์ดีเยี่ยมอุบลราชธานีนะครับก็ มีเคล็ดลับดีๆมานำเสนอนะครับเดี๋ยวพาไปชมนะครับวันนี้เราก็มีสาระนะครับผมมาแนะนำแล้วก็มาวิธีแก้ไขนะครับผมสำหรับรถโตโยต้า FORTUNER ที่ฝาประตูท้ายบานที่ห้านะครับผมหรือเรียกว่าฝาหลังไฟฟ้านะครับซึ่งบางท่านเปิดไม่ได้นะครับแล้วก็เปิดไม่สนิทนะครับผมหรือว่าเปิดไม่สุดนะครับเรามีวิธีแก้ไขเบื้องต้นดังนี้นะครับอันนี้คือปุ่ม power door off นะครับผมหมายความว่าเราจะปิดระบบไฟนะครับระบบไฟที่จะไปทำให้ฝาหลังฝาท้ายของเราเนี่ย เปิดนะครับผมหากว่าเรากดปิดอย่างเงี้ยบางทีมือเราอาจจะไปโดนหรือว่าเข่าหรือว่าเวลาเราเช็ดคอนโซลอย่างเงี้ยนะครับมือเราไปกดตัวเนี้ยก็ทำให้ฝาท้ายตรงนี้เราเปิดไม่ได้นะครับผม เราก็กดตัวนี้นะครับแล้วก็เปิดฝาท้ายแล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะครับผมสังเกตนะครับว่ามันเปิดไม่สุดนะฮะเปิดไม่สุดตอนนี้วิธีแก้ไขง่ายมากนะครับดันเลยฮะเอาที่เราต้องการนะครับอ่าเอาที่เราต้องการที่เราใช้สะดวกนะครับผมแล้วก็กดปุ่มนี้นะครับกดค้างนะครับสองวินะครับ อ่าจะมีสัญญาณเตือนบอกแบบนี้นะครับลองกดดูนะครับ เปิดใหม่นะครับ เอาง่ายๆนะครับผมก็จะใช้งานได้ปกตินะครับอันนี้คือสาเหตุหลักบางทีเราไปเจอปัญหาแบบนี้นะฮะลูกค้าไม่เข้าใจนะครับผม แล้วก็หากว่า เอฟ ซี หรือว่าลูกค้าทุกท่านนะครับต้องการให้เราทำคลิปนำเสนอเกี่ยวกับเทคนิคการใช้รถต่างๆนะครับของ โตโยต้า หรือแม้กระทั่งทุกรุ่นนะครับเพราะว่า โตโยต้าชัวร์ดีเยี่ยมอุบลราชธานีของเราเนี่ยขายรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับสามารถเม้นมาได้นะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดกระดิ่ง subscribe แล้วก็อยากให้เราทำคลิปอะไรดีๆนะครับลูกค้าเม้นมาได้เลยนะครับผมสวัสดีนะครับ